สวัสดีสวัสดี
เข้ารับชมนะครับพิพิธภัณฑ์ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
เลยนะครับ ก็ เราได้เตรียมกำหนดการไว้อย่างนี้นะครับภาคเช้านะครับเราจะใช้เวลาให้ท่านอาจารย์ได้ดูที่ กิจกรรมนะครับของภารกิจของศูนย์วัฒนธรรมสัก 40 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็จะพาท่านไปที่มหาวิทยาลัยวันนี้เราจัดอาหารเลี้ยงท่านไว้ที่ในมหาวิทยาลัยเลยครับแล้วก็เพื่อสะดวกแล้วก็หลังจาก 2 กิโลนะครับโลกว่าแต่ให้ท่านจัดอาหารเย็นเลี้ยงท่านที่ งานมาให้ทราบว่าเขาสำรวจแล้วเนี่ยจังหวัดหน้ามาประมาณเดือนหนึ่งไม่ว่างเลยนะครับ เจ้าของสถานที่คือท่านผอ.สำนักศิลปผู้บริหารเล็กน้อยแล้วก็จะพาเยี่ยมชมนะครับภารกิจนะครับเชิญครับ
ในฐานะผู้ดูแล ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลย ขอต้อนรับ ทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ การสอบธรรมศึกษาก็หมายความว่าจำนวน2 ล้านบาทผ่านจังหวัดเลยครับโดยท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด
บริเวณแถวเชียงคานที่ท่านจะได้ ไปเยี่ยมชมกันนะครับ ตอนนี้เราเป็นถ้าเป็นสมัยใหม่คงเรียกเจมส์บอนด์นะฮะ
เอาฟองนี้กันแล้ว เป็นไข่ไดโนเสาร์ครับ ก็น่าจะเล็กกว่า
จังหวัดไม่ตาม
ครับ ท่าน อดีตท่านรองแสวงนี่แหละดูแลสมัย ช่วงที่ท่าน
ตามไปได้กี่ปีครับเก็บเลย โบราณ เป็นโรคอะไร ไม่ได้เอามา
มีวิวมีรถไฟมีตามทาง
ตั้งแต่ปี23
เลยนี่ไปตามเส้นทาง
<laughs>
อธิการบดีนี่อาจารย์สนิท
รองสุดท้าย7แห่ง ที่ตั้งพร้อมกันสุรินทร์นะครับเมืองกาญแล้วก็สุราษฎร์นะครับก็ขอต้อนรับท่านคณะ อดีตผู้บริหารนะครับที่มีคุณูปการต่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏในวันนี้นะครับก็เราก็เติบโตมาตั้งแต่เป็นวิทยาลัยครูแล้วก็มาเป็นสถาบันราชภัฏแล้วก็มาเป็นมหาวิทยาลัย ก็บังเอิญวันนี้ได้ต้อนรับก็ผมนะครับแล้วก็ท่านทำหลายหน้าที่นะครับท่านเป็นทั้งอุปนายกสภาเป็นทั้งกรรมการสภาวิชาการ เป็นทั้งกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยเป็นกรรมการคณะอีกหลายคณะครับผมก็ทราบจากท่านกำส่งว่าได้ไปทางภาคเหนือ นะครับแล้วก็ข้าราชการพลเรือนได้เข้าดำรงตำแหน่งนะครับเมื่อ
ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม รวมถึงการผลิตครูและส่งเสริมวิทยฐานะครู
นะครับสถาบันที่เข้าไปเรียนเรียกเก็บและได้เงินเดือน แต่ต้องเรียนตามแผนพัฒนา ตามภารกิจที่สอนจริงๆ